สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ สู่ GEmperor ลีก นัดนี้นั้น เป็นทีมของไฮโซยูไนเต็ดพบกับทีมหินยูไนเต็ด ทีมไฮโซนำมาด้วยระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นนายเจ้าแห่งทรัพย์ เป็นอยู่อันดีรวยมาก นับไม่ได้ มั่นคงฐานะดี รักเงินทอง รู้เงินเงิน เยี่ยมโชคเข้าข้าง ทองหลายบาท เด็กก็ทำเงิน เสน่ห์เท่าทอง ดำ ทีมหินยูไนเต็ดนำมาด้วยแผน สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตู นายแก่สูงอายุ อยู่นานตั้งแต่เกิด ทนทานแข็งแกร่ง ติดไฟลามเร็ว เปลือกโลก นายโรคแผ่นดิน ลาวาร้อนแรง แมกมาก็ลาวา หินดำถ่าน ถ่านติดไฟ ทรายเป็นเม็ด ทีมไฮโซเริ่มเคลียร์ในฐานะเจ้าบ้านแข่งขันที่ไฮโซสเตเดียม เริ่มมายังไม่ถึง สิบห้า นาที โค้ชของไฮโซ นายรวยเกินไปก็ได้เปลี่ยนกองหลัง เบอร์สองออก เบอร์สิบห้าเข้า นายเป็นอยู่อันดี งงเหลือเกิน อะไรของโค้ชครับเนี่ย แต่ว่าเขาต้องฟังโค้ช นายเป็นอยู่เลยบอกกับหานก้าว่าไปเลยสู้เขา อย่าแพ้นะ โค้ชของทีมหิน นายหินยุก นายหินหินยุก ได้ตะโกนสั่งลูกทีมบุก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  ด้วยเหตุอันใดก็ไม่ทราบได้ บริการของสนามก็ได้มาหิ้วโค้ชไป ด้วยจิตวิญญาณแห่งการเป็นโค้ชนั้น แม้เขาจะโดนลากอยู่ เขาก็ตะโกนสั่งลูกทีมอยู่ต่ออย่างนั้น แล้วเขาก็โดนเตะออกจากสนามออกไป แต่ว่าเขาก็ยังตะโกนจากนอกสนามสั่งลูกทีมอยู่อย่างนั้น แล้วเวลาผ่านไปทีมไฮโซยูไนเต็ดก็เปลี่ยนกองหลังอีกแล้ว ครั้งนี้เขาได้เปลี่ยนนายรักเงินทองออก และนายอายุยืนมากก็ได้เข้ามา นายรักเซ็งเหลือเกิน เล่นยังไม่ถึงครึ่ง ยังไม่จบครึ่งแรกเลย โดนเปลี่ยนออกซะแล้ว แล้วบอกให้นายอายุสู้ต่อไป นายหินนำได้โอกาสเตะลูกบอลแล้ว จะเป็นประตูหรือไม่ ลูกบอลได้ลอยไป โกอย่างนายเจ้าแห่งทรัพย์นั้น ได้พยายามโดดไปเพื่อจะปัดลูกบอล แต่ว่ามันไปชนคานแล้วมันก็เด้งกลับมา และนายหินดำก็ซ้ำลูกที่สองหวังจะเป็นประตูให้ได้เลย นายเจ้าแห่งทรัพย์ก็ได้โดดเอาหัวเซฟ ปักเข้าให้ หน้าแดงเลยทีเดียวแต่ว่าก็ช่วยให้ทีมไฮโซนั้นไม่เสียประตูไปได้ นายหินดำนั้นช็อกไปเลยอะไรเนี่ยมันไม่เข้าได้ไงวะ แฟนบอลของทีมหินและดูเหมือนว่าจะเป็นแฟนเฉพาะตัวของหินดำได้โอ้ดีใจเกือบเป็นประตูแล้ว แล้วก็มี หมาวิ่งลงมาในสนาม อย่างไม่ทราบสาเหตุ ทดเวลาบาดเจ็บสามนาที กรรมการได้เป่านกหวีดเรียกนายหันก้ามา แล้วก็ มอบใบเหลืองให้กับเขา เล่นรุนแรงเกินไป แล้วแฟนบอลของทีมหินยูไนเต็ดก็วิ่งลงมาในสนามแล้วก็จบครึ่งแรกไปอย่างนั้นเลย เริ่มครึ่งหลังมาทีมหินได้เขี่ยลูกบอล เพื่อบุก นายหินดำได้เลี้ยวไปถึง กรอบสี่เหลี่ยมประตู ใกล้หัวกะโหลกจะไปทำประตูให้ได้เลยแต่ว่าในนั้นเองเขาก็โดนเข้าสกัดบอล จากนาย นายอายุได้ทำให้เสียจุดโทษซะแล้วครับโอ้ทีมไฮโซยังจะจะโดนยิงหรือนี่ผู้รับบทสังหารจุดโทษนั่นคือนายเสน่หาเขาว่าที่ หมายจะยิงจุดโทษให้เข้าให้ได้เลย แล้วเขาก็ยิงไปบอลมันไปทางซ้ายแต่ดูเหมือนว่าโกจะมาถูกทาง ดูเหมือนว่าโกจะรับไม่ได้นะครับเนี่ย แต่ว่า ผู้รักษาประตูรับบอลซองแตก บอลมันก็เลยกระดอนออกมา แล้วก็มีคนวิ่งไปซ้ำ กองหลังของทีมไฮโซนั้นไม่อาจสกัดกั้นบอลไว้ได้เลยทำให้ นายเปลือก ได้วิ่งมาด้วยความขยันของเขาแล้วก็ แล้วก็ยิงเข้าไปแต่ว่า มันก็ ไปเข้ามือของผู้รักษาประตูเจ้าเข้าให้เลยมันก็เลยไม่เป็นประตู ทีมหินได้เตะมุมนายเปลือกไปค้นเปิดเข้าไปเปิดบอลเข้าไป นายโลกกับนายเงินได้พยายามแย่งบอลแต่ว่านายโลกก็แย่งไปได้แย่งหม่งได้สำเร็จทำให้ โอกาสเป็นประตูเกิดขึ้นมงไป บอลก็ลอยไปอย่างรวดเร็ว แต่ผู้รักษาประตูเจ้าก็รับไม่ได้ ทีมไฮโซได้เปลี่ยนกองหน้าออกเบอร์เก้าออกเบอร์ยี่สิบเข้า นายทองเดินออกจากสนาม ให้นายสนใจเดินเข้าไปแทน ทีมหินเขาก็เปลี่ยนตัวเช่นกัน เอานายเสน่หาออก แล้วก็ส่งนาย เขาไฟเข้าแทน นี่เขาโดนเปลี่ยนตัวเพราะว่าเขายิงจุดโทษไม่เข้าหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทีมไฮโซโดนลูกบอลอัดไข่เข้าให้ โอ้ย ไข่ชั้น ทำให้เขาเล่นต่อไม่ได้ นายเยี่ยมที่เป็นกัปตันจึงต้องออกจากสนาม ส่งให้นาย ขายรับหน้าที่แทนแล้วก็ลงไปในสนามแทน ทดเวลาบาดเจ็บสองนาที เกือบจบเกมแล้วครับ โค้ชของทีมหินที่โดนเตะออกจากนอกสนามไปนั้นได้แอบกลับเข้ามา โดยกรรมการได้พบแล้วครับว่าเขา ซุ่มกลับมา กรรมการเลยให้ใบเหลืองไปแทนแล้วกัน จะจบเกมแล้ว นายเงินของทีมไฮโซได้ไปดึงกางเกงของนาย ติดไฟ ดังนั้น จบเกมด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์โอ้นัดนี้กินกันไม่ลงครับ